สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ ผม JIMPENTO นะครับ วันนี้เราจะมาทำ แบบว่าข้อที่ควรรู้หรือว่าคำแนะนำเวลาเล่น Windtrace นะฮะ กิจกรรม ซ่อนแอบนั่นเองนะฮะ โดยที่อ่ะเรามาดูหน้ากิจกรรมนิดหน่อย อ่ะวันนี้มันยังเปิดไม่หมดแต่ว่าผมดองไว้หลายวันละ <laughs> เดี๋ยวว่าจะมาเคลียร์ก็เลยอัด วิธีการเล่นแล้วก็คำแนะนำที่ผมใช้เล่นประจำอะไรอย่างนี้นะ โอเค เราก่อนอื่นเลยเรามาดูที่ skill กันก่อน โดยที่ skill เนี่ยอ่ะในฝั่งของนักล่านะครับ ตัวที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นอันนี้ ก็คือบอกทิศทางที่คนซ่อนอยู่ นะ ส่วนอันนี้เนี่ยปาตะข่ายซึ่งจะเคลียร์แล้วก็จับ แล้วก็เปิด เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะเปิด ที่ซ่อน สมมุติว่าเขาแปะปลอมตัวอยู่อย่างเงี้ย แล้วยิงไปโดน มันก็จะเปิดเผยจุดของเขาออกมา เขาก็ต้องวิ่งหนี ซึ่ง เอาจริงผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ แล้วก็อันนี้ อ่ะ อันนี้มันจะบอกว่า เอ่อ มีคนอยู่ใกล้ๆนะ ซึ่ง ผมไม่ค่อยชอบใช้เหมือนกัน ผมชอบใช้อันนี้แหละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตอนเริ่มอ่ะ เอ่อ คนซ่อนอ่ะ เขาจะอยู่ตรงไหนเราไม่รู้ แต่ถ้ามีอันนี้เนี่ย มันจะทำให้เรารู้ตำแหน่งอย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าเราวิ่งไปถูกทาง เขาจะเริ่ม เขาจะเริ่มกังวลแล้วว่า เฮ้ย จะโดนเจอหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันสร้างความ เอ่อ แพนิคให้คนซ่อนได้ อ่า ผมก็เลยชอบใช้เป็นอันนี้ แต่ว่า ใครจะชอบใช้เป็นอันอื่นก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ ดังนั้นผมแค่บอกเฉยๆว่าผมชอบใช้อันนี้ ถ้าคุณชอบใช้อันไหนก็ คอมเมนต์กันได้ว่า วิธีเล่นของแต่ละคนเป็นยังไงนะ แต่ผมใช้อันนี้ อ่ะ ทีนี้มาดูที่ skill นี้ อันนี้เป็น skill จับไม่มีอะไรเนาะ ก็มีระยะของมัน ซึ่งเวลากดอ่ะบางทีต้องดูระยะดีๆ แล้วก็ ดูความหน่วงของอินเทอร์เน็ตด้วยบางที บางทีเราอยู่ในวงแล้วอะแต่ว่า เออถ้าเน็ตมันหน่วงแล้วเราเรารู้สึกว่าทั้งๆที่มันควรจะโดนแต่มันไม่โดนเนี่ยบางทีมันเป็นที่เน็ตนะ ดังนั้นก็ อย่าว่ากัน <laughs> กับ <laughs> บางทีมันหน่วงหน่วงอ่ะเออบางทีมันจับไม่โดนไม่ต้องตกใจนะเอออันนี้ อันนี้ผมชอบชอบใช้เป็นกรงขัง แล้วอันนี้แล้วแต่นะบางจังหวะผมก็ใช้เป็นอันนี้ คืออันนี้เนี่ยสำหรับคนที่ หาไม่เจอจริงๆ แล้วใช้อันนี้เนี่ยแป๊บเดียวก็คือเห็นหมดทุกคนเลยอะไรเงี้ย เห็นสองคนมั้งถ้าจำไม่ผิดเออ ซึ่ง อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ผม ผมแต่ผมอ่ะอันนี้มันขังแบบ จับจับตายได้เลยคนหนึ่ง คือมันจับได้ชัวร์ๆนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนที่เราจะใช้อันติได้เนี่ย มันก็ต้องไปเก็บไอ้ลูกบอล สายลมที่มันตกลงมาก่อน ต้องเก็บให้ได้ ถ้าเก็บไม่ได้ก็คือ เอ่อแสดงว่าฝั่งฝั่งนู้นต้องเก็บได้ถูกไหม <laughs> เขาก็จะใช้ skill ใส่เรา ดังนั้นเนี่ย พยายามเก็บให้ได้ถ้าเป็นฝั่งคนหานะครับ อ่ะ แล้วแต่แล้วแต่อันนี้ อันนี้แล้วแต่ชอบเนาะ แล้วแต่สไตล์คนเล่น คือถ้าคุณหาไม่เก่งเนี่ย ผมก็แนะนำเป็นอันนี้นะ แต่ถ้ารู้สึกว่าขี้เกียจไล่จับมากเนี่ย จับขังเลยหนึ่งคน จับได้ชัวร์ๆหนึ่งคน เออ ประมาณนี้ ส่วนอันนี้ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าเป็นอันใหม่หรือเปล่า ขออ่านแป๊บหนึ่ง สุ่มจัดการของการปลอมตัว ก็คือ เปิดเผยตำแหน่งเลยหนึ่งคนใช่ไหม อ่า ถ้าอยู่ใกล้จะโชว์เสาเรืองแสงด้วย แล้วก็ ไม่สามารถทำการปลอมตัวได้อีก โอเค ก็คือเห็นเห็นแบบถ้าวิ่งไล่ดีๆก็จับได้เลยหนึ่งคน อันนี้ก็ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่ถ้าถามผม อันนี้กับอันนี้ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ปะ นึกออกใช่ไหมเออ แต่อันนี้อันนี้ถ้าทำให้เขาปลอมตัวไม่ได้ด้วยก็ดีไปอีกแบบหนึ่งอ่ะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะฮะผมเอาเป็นล็อกเอาเป็นขัง ทีนี้ผู้ต่อต้านผมจะชอบเป็นล่องหน ล่องหนเนี่ยมันทำให้เราล็อกหลบหนีเขาได้ เออแต่ระวังนะครับเวลาเริ่มเกมอ่ะอย่าไปเผลอคลิกใช้ skill นะ คือถ้าคลิกแล้วมัน cooldown มันนานมากเลย ดังนั้นอย่าลั่น อย่ากดลั่น skill นี้เด็ดขาดเลยนะ ดูดีๆว่ามันใช้ปุ่มไหน เอออันนี้อ่ะ skill ปลอมตัวอันนี้ธรรมดาไม่มีอะไร บางทีผมไม่ไม่ปลอมตัวด้วย เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับ อันนี้ อันนี้ต้องกด เอ่อถ้าไม่ตายเนาะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นเฉยๆ ไม่มีอะไร เราต้องไปแย่ง คือถ้าถ้าเป็นไปได้แล้วเราแย่งไอ้ก้อนพลังงานนี้ได้เนี่ย มันก็จะทำให้เรา ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แล้วก็ฝั่งเอ่อคนล่าเนี่ยก็จะไม่มี skill ใช้ ไม่มี ulti ใช้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราแย่งได้ เราก็จะได้เปรียบ หรือต่อให้เราแย่งได้แล้วเราจับเพื่อนเราที่เหลือก็ อาจจะสบายขึ้น เพราะว่าคนล่าไม่มี skill ใช้แล้วอะไรประมาณนี้นะ อันนี้เป็น skill ที่เอาไว้วางของปลอมตอนที่เราโดนจับแล้วนะ อันนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเค อันนี้ด่าน เอ่อหมู่บ้าน โอเค เราปลอมตัวได้สามอย่าง ผมยังไม่ ไม่ได้เล่นนักล่าเลยเว้ยวันนี้ ไม่รู้ว่าเอ่อตอนอัดคลิปนี้จะได้ได้เป็นคนล่าไหมนะ น่าจะได้สักทีแหละเนาะ โอเค เดี๋ยวเราเขากดเริ่มนะ เฮ้ยพี่ นานจังอะ โอเคเขาเริ่มแล้วครับ อ่ะ ทีนี้ ลุยครับ ทริคง่ายๆของผมเลยนะครับ ทริคง่ายๆเลยคือผมจะหาที่สูงอยู่ ปกติผมจะชอบหาที่สูงก่อน อ่า คือต่อให้เขารู้อะว่าเราอยู่ที่สูงอะ แต่ว่า อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย เขาก็ต้องใช้เวลาในการปีน แล้วกว่าเขาจะปีนมาถึงเราอะเราก็โดดหนีไปไกลแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ไม่ต้องห่วง แล้วเขาตามผมมาทำไม โอเค เราจะนิ่งเงียบ อ่า โอ้โหโอ้ยกดรัวใหญ่เลย คือไอ้ตรงต้นไม้นะมันคนซ่อนกันเยอะเหรอ <laughs> เขาเลยพุ่งไปก่อนเลย เอ้ยโดนจับแล้วเรียบร้อยหนึ่งคน แล้วก็เหมือนจะวิ่งมาทางนี้ด้วย อยู่ข้างใต้ครับ อยู่ข้างใต้ <laughs> เหมือนจะปีนขึ้นมา อยู่ตรงต้นไม้ อ่า นั่น พยายามมองคอไว้ตลอดครับ พยายามมองไว้ตลอด ถ้าเราคลาดสายตาเนี่ย เขาจะโผล่มาตรงไหน พยายามดูใน minimap ได้ อ่า มันมีอีก trick หนึ่งก็คือดูใน minimap เหมือนจะพยายามมาข้างใต้ตึกละ เหมือนเขาจะเห็นแล้วนะ เห็นแล้ว เห็นแล้ว โดนไปแล้วอีกคนหนึ่ง เขาไม่เห็นเรา เขาไม่เห็นเรา <laughs> นี่ตื่นเต้นนะเนี่ย เขาไปหาอยู่ตรงนู้นน่ะ อุ๊ย เฟเวอร์ตกใกล้ๆผม เอ้า เขา เขาไม่เห็นผมเหรอ เอ้า จู่ๆเขาก็ไม่ตามแล้ว ตอนแรกนึกว่าเขาเห็นแล้ว เย่รอด <laughs> ตื่นเต้นตื่นเต้นเมื่อกี้เล่นเงียบเลย ไม่พูดเลยเลย <laughs> ขออภัย เขาเห็นผมไหมนะ เห็นแล้วดิ เห็น ไม่ ไม่เห็นหรอ <laughs> นี่ครับ เล่น เล่นหลังคาได้ เอาหลังคาบัง ไม่เจอละสิ มันแน่ แย่ง favor ได้ด้วย ได้คะแนนเยอะนะ สิบกว่าวิ สิบกว่าวิ จะโดนจับไหม บางทีเราโดนจับจังหวะสุดท้ายเนี่ยแหละนะ เฮ้ย เย้ <laughs> ประมาณนี้ครับ ทริค ไม่ใช้ ไม่ใช้ซ่อนตัวด้วย แน่ โอ้ ได้พันหนึ่งเลยเหรอ เยอะจัง โอ้ โอเค อ่ะ นี่คือทริค คือ คือเวลาผมเล่นนะ ผมจะขึ้นที่สูงก่อน ไม่ว่าจะเป็นคนล่าหรือคนซ่อน ผมจะต้องขึ้นที่สูง แล้วต่อให้เขารู้อะว่าเราอยู่ตรงไหนอะ เขาก็ต้องเสียเวลาปีน เออ พอเสียเวลาปีนทำอะไรครับ ระหว่างที่เรามองอยู่เนี่ย เขาก็ปีนขึ้นมาอยู่ใช่ไหม เราก็มองหาแล้วว่าเราจะบินไปไหนต่อ แล้วก็หนีเลย จังหวะที่เขากำลังจะปีนขึ้น เราก็หนีเลย อย่าให้เขาขึ้นมาจนสุดแล้ว แล้วเราค่อยหนีนะ ตอนนั้นน่ะคือไม่ทันแล้วนะ อ่ะ ลองอีกรอบ เผื่อจะได้นักล่าบ้าง ขอนักล่าสักรอบหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะจับได้หมดไหมนะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วไม่มั่นใจ ถ้าเล่นเป็นนักล่าเนี่ย ไม่ ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเท่าไหร่ <laughs> บางทีก็ขี้เกียจหา เออ แต่เกมนั้นเล่นขำๆครับ เพราะว่ายังไงเราก็ได้แต้มอยู่แล้ว แล้วก็ ก็แค่ถ้าเล่นแพ้ก็อาจจะใช้เวลา อุ๊ย ได้หนีอีกแล้วอ่ะ โอเค มา ไม่เป็นไร เอ้ย ไอ้ ไอ้นาฮิดะนี่จะไปซ่อนในพุ่มไม้ใช่ไหม <laughs> ผมเห็น ผมเห็นมาว่ามีคนเอานาฮิดะไปซ่อนในพุ่มไม้แบบยืนขี้เกียจขี้เกียจอยู่ โอเค ผมจะปีนขึ้นไปที่สูง ทริคเดิมครับ ผมใช้แบบนี้ประจำนะ ก็คือขึ้นที่สูง แล้วต่อให้เขาเห็นเรา เราก็ยังมีเวลาในการวิ่งหนีนะครับ ดังนั้นเนี่ย เป็นธรรมดาครับที่เราจะหนี ทำไมทูเต่ามันเลือดแค่นั้นวะเนี่ย <laughs> ไปทำอะไรมา <laughs> โอเค การวิ่ง เอาละครับ เรามาดูกันครับว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน โอเค เขาฉีกไปทางนู้น พยายามหลบก่อนครับ ไอ้บ้านหลังเนี้ยครับ มันวิธีขึ้นเนี่ย มันมีทางเดียวก็คือต้องขึ้นด้านหน้า ดังนั้นเนี่ย เราไม่ต้องกลัว ถ้าเขา ถ้าเขาไม่เดินมาหน้าตึกอะ ยังไงเขาก็ขึ้นมาไม่ได้ครับ เราแค่ต้องรู้จักแมปนิดหน่อย เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็รู้เองนะ แล้วเขาไปซ่อนที่ไหนกันวะคนอื่น ระวังไหลตกหลังคา ถ้าไหลตกหลังคาก็ ก็คือกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วนะ <laughs> จังหวะจะหาจังหวะขึ้นมาใหม่ไม่ได้แล้วนะ อันนี้ถ้าเขาถ้าเขาวนอยู่ข้างล่างเงี้ย ไม่ไม่น่าเป็นห่วงเลยครับ เขาใช้ skill อะไรวะผมมองไม่ถนัด อยู่ไหนแล้ววะ อยู่ข้างล่างยังอยู่ข้างล่าง เหมือนเขารู้ว่าผมอยู่ตรงเนี้ย แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าผมอยู่ด้านบน เออ เขาก็เลยวนหาอยู่ อุ๊ย เขาใช้ skill เขาใช้ skill น่าจะ น่าจะรู้แล้วว่าผมอยู่ตรงนั้น ผมต้องย้าย เนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเขาจะปีนขึ้นละ ผมดูทรงละ ปีนละ ปีนละ ไอ้นี่เขาปีนละ อ่ะ ไม่รู้แอบตรงนี้รอดไหมนะ แต่แอบไว้ก่อน <laughs> เอาจริงๆ คือ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอเค ไปแล้วครับ ไป ไปที่ไร่องุ่นละ ยังหาไม่ใครไม่เจอเลยอ่ะ โอเค วิ่งไปทางนู้นละ ฮึบ อย่าอยู่ขอบมากครับ เพราะว่า ถ้าอยู่ขอบมากเกินไปก็ไม่ดีนะ อันไหน อุ้ย เฟเวอร์ตก ตกไหน อุ้ย ชิบเป่งละ ผมวิ่งก่อนละ ไปละ ไปละ อุ้ย นัก โอ้ อ๋อ เขาได้ เขาได้ โอเค เขามาเอา skill อะไรมาเอ่ย อ้าว โดนสิ เอาจริงๆแล้วด่านเนี้ยเนี่ย ไอ ไอโคมไฟเนี้ยเนี่ยขี้โกงนะ คือถ้าปลอมเป็นโคมไฟอ่ะ ค่อนข้าง ค่อนข้างโกงใช้ได้เลยนะ อ่ะ แล้วก็เอาพุ่มไม้เนี่ยบังเนี่ยถ้าได้ด่านดอนเวเนรี่นะ อืม แต่ผมคิดว่า อุ๊ย เอาละ เราพยายามอย่าอยู่กับ อุ๊ย ชิป เขาใช้ skill ใช้ skill อะไรวะ เดี๋ยวนะ ไม่นะ ไม่นะ เขาตามผมมา อยู่ไหนอะ แหมลองหนลองหนลองหน รอดแล้วครับ จบละ เย่เห็นไหม ประมาณนี้ประมาณนี้วิธีเล่นของผม นี่ คือต้องต้องล็อกหลบเก่งด้วย แล้วก็พยายามอย่าอย่าอยู่พื้นต่ำกว่า เพราะว่าถ้าอยู่พื้นต่ำกว่า โดนจับง่าย เออ แต่เมื่อกี้นี่ก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าด่านนี้เนี่ย ตรงกลางก็คือตรงดอนเวลลี่คือตึกตรงกลางมันสูงที่สุดแล้ว แล้วถ้าเกิดเราวิ่งหนีลงทางไร่องุ่นอย่างเงี้ย ก็คือ มันก็มีโอกาสโดนจับนะ เมื่อกี้ก็หวาดเสียวอยู่เหมือนกัน โอเคยัง ยังไม่ได้เลยอ่ะ ยังขอขอเป็นนักล่าทีนึงนะ อยากอยากลองเป็นนักล่า ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า ถ้าได้เป็นนักล่าก็จะได้ <laughs> จะได้จบคลิปเลย เพราะว่าจะอยากอยากจะลองเป็นนักล่าทีนึง แล้วก็เป็นคนซ่อนทีนึงแค่นั้นแหละ นะ ไหนดูซิจะได้เป็นไหม อ่า ผมเป็นนักล่าครับ รอบนี้ อุ๊ย ด่านนี้ไม่ชินด้วยดิ เอาละ เอาละ โอเค มา จะจับได้ครบไหมนะ <laughs> เสียวจัง อ่า skill E ของผมคือ skill จับใช่ไหม แล้วก็ skill คลิกซ้ายคือหา หาตำแหน่งครับ เดี๋ยวผมจะปีนขึ้นที่สูงก่อน อ่า เทคนิค เทคนิคเหมือนคนซ่อนเลยครับ ก็คือพยายามหาที่สูง หาที่สูงก่อน แล้วก็ ค่อยมองว่าศัตรูอยู่ทางไหน ด้วย skill ที่ผมเอามา ก็คือ skill รอยเท้า นะ มันจะบอกตำแหน่งศัตรูว่า เขาอยู่ตรงไหนกันบ้าง แล้วเราค่อยวิ่งไปทางนั้น แล้วก็สแกนไปเรื่อย นะ วิ่งไปสแกนไปด้วย อะไรอย่างเงี้ย อ่ะก่อนอื่นเลย
皆さんがご無事でいられることを祈っています。
อ่ะเริ่มละ เดี๋ยวผมจะหาที่สูงก่อน
こんな暮らしが続くだけでも私は満足です。
ข้างล่างยังไม่ชัวร์ เดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อน ฮึบ ฮึบ อ่ะ แล้วก็ใช้ skill มีคนอยู่ข้างหลังผมคนหนึ่ง แต่ว่า ตรงนู้นอีกสองคน ตรงนี้หรือเปล่า อะไรเนี่ย <laughs> โถ ซ่อนง่ายไปไหม เอ่อ skill มาอีก อีก อีกหลายวิอยู่ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยวรอ cooldown skill โอเค มาละ skill อุ๊ย ของปลอม โอเค ใช้ ทางนี้ครับ ผมว่าอยู่ในห้องนี้แน่เลย
えい。よっ、うん。
อืม อยู่ข้างบนวะ แย่ละ หาไม่เจอ อุ๊ย นี่ปะวะ ไม่ใช่ เอาละ บางทีเขาไต่อยู่กำแพงนะ มองดีๆนะครับ อ้าว โดนเฉย โอเค เหลือคนเดียวครับ อุ๊ย ตก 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 ผมว่าอยู่ข้างบนแน่เลย เอาล่ะ ได้เวลาใช้ละ คนนี้เหรอ อ่า จบแล้วครับ นี่ไง คือ ไม่รู้ดิ อาจ เขาอาจจะซ่อนไม่เก่งก็ได้ <laughs> คือ อืม ด่านนี้ผมตอบไม่ได้เลยว่ะ เพราะว่า เมื่อกี้ อ่า คนซ่อนอาจจะไม่ได้หนีผมเลยอ่ะ เขา เขาไม่ได้พยายามวิ่งเลย ทุกคนคือแบบปลอมตัวแล้วก็อยู่กับที่หมดเลย ดังนั้นมันก็จะง่ายนะ แต่บางคนอาจจะหาไม่เจอก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับ แต่ว่าพยายามมองของที่มันวางแปลกๆอ่ะ เออ หรือไม่ก็ไปซ่อนที่สูงหรือที่ที่แบบเป็นซอกๆอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย ลองสแกนดูนะ คือทริค ทริคง่ายๆเลยก็คือขึ้นที่สูง แล้วค่อยมอง นั่นคือ นั่นคือทริคหลักๆที่ผมใช้เลยครับ ก็คือขึ้นที่สูงนะ เอาจริงๆก็มีแค่นั้นแหละ <laughs> แล้วก็พยายาม ถ้าเป็นคนซ่อนอย่าอยู่กับที่ ถ้าเป็นคนซ่อนแล้วอยู่กับที่เนี่ย จะ จะโดนผมจับแบบเมื่อกี้ แน่นอนแบบชัวร์ๆเลย เพราะผมอะมี skill สแกนตำแหน่ง ดังนั้นอะพอผมรู้ว่าตำแหน่งอยู่ทิศทางไหนอะแล้วเราค่อยมองตรงไปว่าตรงนั้นอะมีอะไรบ้าง แล้วก็มองว่ามีอะไรแปลกๆวางอยู่บ้าง อะไรประมาณนี้นะ แค่นี้เอง ทริคง่ายๆครับสำหรับคนทั้งทั้งคนล่าทั้งคนซ่อนนะ
どんな方法や手段を使っても、
เออ
私は大切なものを守り抜きたい。
คือ อ่าผมถนัดเล่นประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีทริคแบบไหน
時に、それが贅沢な望みだとしても。
หรือว่า มีอะไรแนะนำก็พิมพ์บอกกันได้นะ แต่ผมก็จะเล่นแบบนี้แหละ <laughs> โอเคครับ จบแล้วสำหรับทริป เอ่อ คลิปแนะนำการเล่นซ่อนหา ซ่อนแอบ Windtrace นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นอีกกิจกรรมง่ายๆ ชิวๆเนาะ เล่นขำๆ สนุกๆ แต่ถ้าใครอยากจะไล่ล่าอย่างดุเดือดก็ ก็เอาเลย <laughs> ผมเอารางวัลครบผมพอละ แต่อาจจะเข้ามาเล่นสนุกๆบางทีนะ เพราะว่า เออมันก็ มันก็เพลินๆดี แล้วก็ตื่นเต้นดี
皆さんがご無事でいられることを祈っています。
เวลาเราโดนล่าแม่งโคตรตื่นเต้นเลย
こんな暮らしが続くだけでも、
แต่ตอนโดนหาเนี่ยผมเฉยๆ
私は満足です。
เวลาเวลาต้องหาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้น่าจะจบแค่นี้ดีกว่า เพราะว่าจะได้ไม่ยาวเนาะ ชิวๆ คลิปนี้ เส้นทางแห่งสายลม Windtrace นะฮะ จบกันไปแล้ว กับสำหรับคลิปแนะนำนิดหน่อย ไม่ ไม่มีอะไรมากหรอก เอาจริงๆแล้วอะนะ โอเคครับ ผม JIMPENTO ถ้าชอบกดไลค์ ฝากกดแชร์ กด subscribe ด้วยนะฮะ สวัสดีครับ นี่กดกดรับรางวัลโชว์เลย นี่แน่ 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 นี่แน่ครบแล้วเพชรเห็นไหมที่เหลือเป็นตังค์กับ อี เอ็กซ์ พี ละไม่มีอะไรแหละ อันนี้อันนี้ก็เป็น quest ง่ายๆเนาะก็ ไม่มีอะไรหรอกตรงเนี้ย ถ้าคือมันของมันไม่ได้เยอะครับเห็นไหมเขาเขาใจดีนะเออถือว่าใจดี แต่ถ้าใครอยากเก็บครบก็ตามสบายเลยครับนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เหลือแต่ตังค์กับ อี เอ็กซ์ พี ละ นะ อันนี้อันนี้เพชรเนี่ยขอขอแค่คุณเข้าไปเล่นก็พอละอาจจะอาจจะถ้าเกิดเล่นไม่เก่งอาจจะต้องเล่นหลายรอบหน่อยนะ เออประมาณนี้ครับสำหรับ Windtrace อันนี้ผมไปแล้ว สวัสดีครับ